วันนี้ทำบักกุ๊ดเต๋นะครับผมภรรยา ลองทำครั้งแรกนะครับผมแต่ว่า สีสันได้เลยนะครับนี่ครับผม ทำเองก็ใส่เต็มที่เลยเห็ด นี่ครับผม ลองชิมลองชิมน้ำดูก่อนปึ๊บ ช่วยนี้ได้นะอ่า โอเคปึ๊บลองดูก่อนนะครับ
มันใช่ไหม
อ่า
มันต้องผสมก่อน
เออเนี่ยเดี๋ยวลองชิมเบื้องต้นก่อนแล้วเอาน้ำก่อน อืมได้ได้ได้
ขาดอะไรไหม
อืมลงตัวเป๊ะเจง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 
รสชาติมันแบบนั้นใช่ไหม
โอ้โหนี่ครับทำครั้งแรกเลยครับเจงเชงเลย มันแบบ บอกไม่ถูกครับแบบ แต่เหมือนกับที่ไปทานที่ร้านอะ ตามร้าน
มันขมไหม
ติ่มซำอะไรพวกนี้ อร่อย
มันขมไหมไหม
ไม่ขมลงตัวเป๊ะ
เราถ้าขมจะได้เติมน้ำให้หน่อย